หัดเล่นขำๆไปเลย ไอ้เหี้ยน่าจะเดือนกว่าแล้วมั้งไอ้เหี้ยไม่ได้ลงคลิปอะ
เอาเป็นเหี้ยอะไรนะกดต้นตีนเหรอ ไอ้คิวกดละ ไอเด็กนี่ปล่อยไว้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าเข้าไอ้นี่นะเข้าเข้าดีเอสกูแล้วปากแซ่บๆอย่างเงี้ยนะไอ้เหี้ยกูบอกเลย โดน โดนรุ่นพี่ในทีเอสอะด่าหงอยแน่นอนไอ้เหี้ย
แม่แม่ตายดูปืนเห็นไหมโดนโดนนี่เคยยิงยังไงเนี่ยยังร้องอ่ะอืม
ไอ้
เบียดอย่างกับอะไร
เหี้ยปืนปืนอันนั้น เอ็ม พี เจ็ด ไอ้เหี้ยมันลั่นเร็วก็จริงไม่ยิงยาก ร้องปืนทีไอ้ชิบหาย
อ่าล่าสุดเล่นระเบิดกับกูนะ เจ็บพี่เจ็บมากเล่นระเบิด คนนั้นระเบิดยับเลยเนี่ย ไปเบ็ด มาแล้วเบ็ด เล่นบักหรอ
ไม่หรอกมันคิดว่า คิดว่าเราไปนี่ไงไปบี
ไม่คิดไม่ใส่เล่นบักเล่น มาแล้ว แล้วผมได้ยินตรงแท่น ไม่ใช่ เย็น
ไอคิวมันรู้เวลากูเล่นโอเอเวทไง ไอคิวมันรู้
ปากแซ่บ เจอของจริงจะเข็ดเลยพวกเนี้ย
ทำไมล่ะครับคุณทำไมผมล่ะครับ สาร
เจ็บป่ะพี่เลือดเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวสี่สิบ ก็เจ็บอยู่
ตัวท้าย
แล้วแล้วรู้ว่ามันกระโดดยิงกูก่อนด้วยนะ กระโดดกูกระโดดคืนไอ้สัตว์เรียนอะไร ไอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
นะ สาม สามหนึ่ง เฮ้ยยิงไม่โดน โอ้โหพลาดเลยว่ะพี่ โดนเม็ดหนึ่งไม่ตาย
ช่วยปะ
หนึ่งไม่ตาย
แต่พี่เจ็บอยู่นะ ให้พี่ดูสั้นให้
มาแล้วพี่ดันมาดันมามาดันมาดันมา พี่ต้องเข้าแล้วเพราะว่ามันโดนเม็ดหนึ่งไม่ตายเจ็บไม่แน่จะปั๊มเลือดนะระวังด้วย
ไม่มีอะไอคิวไม่มี เขาปั๊มปั๊มเลือดตายแล้ว กูเชื่อว่ามันร้องแน่เว้ยบอกพี่ดิวน้องพี่มันเล่นแฟดกูกูว่านะ ไอ้เหี้ย เสียงกูอะดูไม่ใช่น้องมึงเลย ไอ้คิดว่าเป็นน้องมึงได้ไงวะไอ้เหี้ย ให้เรียบร้อยเหลือโดสอง
อะไร
คือในแคนอะไม่ไม่ค่อยมีคนรู้หรอกยกเว้นพวกมึงสามคนอะ ไอคิวเท่ากับมึงอะที่รู้ว่ากูเล่น โอ เอ แล้วเป็นยังไงอะ เพราะว่าคนอื่นไม่เคยเห็นกูเล่น โอ เอ เลย นี่ไงมาทำไมล่ะ
เฮ้ยเมา
ลุมยิงผมมาแต่ผมไม่ตายอะครับ
โอเคไป พี่ โอเคยัง โอเคแล้ว
ปืนน้องไม่ก็แรงเลยอ่ะ เรื่องกูกับแม่เองวะ
ฮะ
ปืนน้องพี่โคตรแรงเลยยิงผมไปกี่เม็ดเอง แหมเนี่ยเฮ้ย แต่ฉายาอะไรวะนั่นอ่ะ
ไอ้ยศมันวัดนะมึงอย่าลืมรถมันวัดเป็นนะ หัวกระสุนหรือเปล่า
รู้อ่ะโคตรแรงเลย
น่าจะยิงโดนทุกเม็ดอ่ะครั้งมันก็ไม่เกี่ยว
ไปสี่ห้าเมตรอะกูแตกเลย
ถ้าโดนทุกเม็ดนะเปล่าถ้าโดนทุกเม็ดมันก็แรงนะถ้าเกิดไม่โดนทุกเม็ดก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ไหนอ่ะ ต้องไปวอลแล้วผมจะไปแล้ว
โอเคโอเค
ไม่รู้ดิคือ แกล้งแกล้งคนในแคนเนี่ยนะจะมีแค่
ไอ้เหี้ยไม่เต็มมากูจะกินให้หมดเลยวะ
สามคนที่รู้คือคนนี้ที่เป็นน้องแก คนนี้ คนนี้นะครับ
โอ้กูนึกว่าทำไมไม่คึกคืนเลยเพลง
รู้
ดับ
สองคนนี้ไม่รู้
ไฟ
ตอนแรกพี่ได้ยินเสียงอะไรปะ
อะไรอ่ะ
ตอนตอนเล่นตอนเล่นเกมเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียง
มามา
ปั๊มยา
อ๋อ
ถามว่าแม่ปั๊มยาตรง
รู้อยู่แล้วปั๊ม
น้องน้องน้องพี่เล่นแฟดอ่ะ
ไอ้เหี้ย เองก็ได้ระเบิดนะ
เอ้าก็ตอนแรกก็ก็นึกว่าเล่นระเบิดได้อะ
แฟดแฟดก็ไม่ผิดปะครับ
ใช่
ยังไม่รู้ตัวอีกไอ้สัตว์น้องกูยังไม่รู้ตัวอีก
แล้ว
ไม่ให้น้องอ่ะ
ทำไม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 น้องทำไม
กูไม่ใช่น้องเว้ยกูพี่หัวแคนเข้าใจเปล่า
ใช่เหรอ
อะไรวะ
น้องน้องพี่เหรอ น้องน้องน้องหรือทำไมทำไมน้องพี่ทำไมเสียงเสียงแบบ ใหญ่โตกว่าพี่พี่อีกอะ
อ่ะเมื่อกี้มันบอกเมื่อกี้บอกอยู่เขาบอกอยู่ว่าอะไรอะเหรอธรรมดาได้ปะคืออะไรวะ อะไรวะ
เล่นธรรมดาหมายถึงเล่นธรรมดาหรือเปล่าเดียว
ยิงเหรอยิงแบบยิงเฉยๆเหรอ เป็นแมตช์แล้วนะใช่ไหม
เฮ้ยดีแต่ถือว่าดีแหละ
เดดเดดแมทก็ได้
แบบ
รันหัว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จะเล่นทิกช็อตเหรอ เอาดิ
ไอ้เหี้ยอย่าง
ผมจะหัดอักไง
แต่ ไงก็ได้
อย่างชอบเลยไอ้เหี้ย
อักอักตอนแรกผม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 ดูดีแต่แม่งไปเล่นไปเล่นพวกคลิปแบบโอเอแม่งโหตกเลยอัก
ไอ้เหี้ย กูไม่ใช่น้องกูเป็นพี่มึงรู้เปล่าไอ้เหี้ย
น้องไม่ได้จะบอก
อย่างอย่างปั่นเลยอะ
บอมมาก อืม
อย่าเอาจริงนะนี่ผมหัดผมอัดหัดอักนะเฮ้ย
เออ เอาจริงแบบ
เอาจริงเหรอ
ไม่ก็เล่นธรรมดาเฉย
โอนกับมันก็ได้
ๆจังหวะสองสอง
โอ้โอ้
เกมสอง ไม่ค่อยจะโดน เล่นเล่นไป
เอาปืนไม่ได้ เอาเวรกรรม เออขอขอขอเวลานอกดีเฮ้ยเฮ้ยเก็บปืนไม่ได้โอ้โหปืนหายด้วย โอ้โห
ทำไมจับสะบัดเมาส์กูมันเพี้ยนจังวะ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย <laughs> เล่นคิดไม่ได้จริงๆว่ะยิงหัวเนี่ย
ก็อยากเข้าแคนอยาก
สามยิงไม่โดน
อันนี้ก็ ก็ก็ทักมาได้เลยฮะ
จะหักอัดไหมเนี่ย
เอ้าหัดหัดก็หัดอะไรไปพี่ จะเล่นใช่ไหมเราโอเอนี่ก็หัดคิดอยู่ยิงคิดไม่ค่อยโดนหัว อุ้ยหลังเต็ม
เสียงเฮียเชียวสองตัวเลย
เอ้ากูไม่ได้ซื้อไอ้นี่เหรอวะเนี่ย ใจเย็น
ยังไม่ได้เอาจริงอะไรเนี่ยเล่นธรรมดาเนี่ย ใส่ยาแล้วคุณมันเสียเลย
ไอคิว ถ้ามึงจะอุดกูขนาดนี้นะคิวนะ
เขาทำไมวะพี่
อ๋อ
เอาวะเอาวะ
คิดกูยิงหัวไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ย
อาระเบิดผิดที่พี่ไหนๆระเบิดแสดงว่า
ไม่ไหววะคิดกูเลย เล่นยังไงก็ไม่ได้วะ ต้องเปลี่ยน ฝึกไว้เหี้ยเผื่อมีโอกาสใช้คิดวะ
เอาเรื่องว่ะ ได้โดเอดีกว่า
วันนี้เราก็มาเราคนเดียวก็มายิงตัว ตัวผม ตัว
เฮ้ย
ให้กูโหดไปว่าวะเดียว <laughs> ไอ้ยี่จอดฟุกทั้งนั้นเลย
ยิงหัวผมเวลายิงหัวฟุกทั้งนั้นแหละพี่
ใช่ เนี่ยไอ้เหี้ยฟุกฟุกเอียนอะ ให้กูมีไอ้นั่นวะเก็บปืนมาวะ ไม่มีอุ้ย
กูติดอาร์คเว้ยเฮียกูเล่นคิดส่องไอ้เหี้ยเฮ้ย นี่แหละ
เอโคตรลั่นเลย
นี่แหละนิสัยกูอะ ตั้งแต่ตั้งแต่เล่นคิดแล้วชอบสับปืนแล้วคิดว่าตัวฝ่ายฝ่ายตรงข้ามตายไอ้เหี้ย กูเจื้อนเลยอะ กูเจื้อนเลยไอ้เหี้ย อุ้ย เรียนเพื่อนรักเพื่อนรัก มึงเห็นกูเป็นเพื่อนไหมไอ้คิวฮะคิว ฮะ ยิงไม่เกรงใจกูเลยเว้นนี่
เออ มันก็ไม่
ตัวใครมาร์ควะไอ้เหี้ย ฝึกเล่นแมวเล่นไว้บ้างหวังคิดอะแม่งเดี๋ยวเล่นไม่ได้เลย
เนี่ยกูก็ฝึกอักเหมือนกันแหละ
ซื้อเดโมมาพอดีแม่งเดี๋ยวเล่นไม่ได้อะคิดอะ โอ้ย เล่นไม่ได้จริงๆคิด อย่าหาทำ
ใครมาวะ
บายเด้ใครมาด้วย
อ๋อ ไอเติ้ลไอเติ้ลมาไอเติ้ลมา
โยเติ้ลเข้ามาดิเติ้ล เงียบเหงาพอดีเลยวะ เฮ้ยหรือจะวอลดีวะพี่
ว่าเราอะกูขี้เกียจวะ
ผมก็เริ่มขี้เกียจว่ะเบื่อเบื่อ
เรื่องผมก็
โย
กูเดินหัวแล้วอะ หายไปไหนคนหนึ่งวะ
จัดยิงทีละเม็ดว่าเมื่อกี้น่ะ หลุดแล้วเปล่า
เราไปยัดเข้าไป นี่ไง
โอ้ย ไอคิวมันล่ออักมายิงแล้ววะเฮ้ย
อะไรฝึก โอ เอ ดีกว่า ปิดไว้ปิดไว้ นี่ไง
เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยเสียงคอมใครสิงไอ้ช็อตสิงไอ้ช็อตจังวะ
ไอ้มาแล้วว่ะเจ็ดเอสทู
ขอเล่นกับบอทเล่นกับบอท
ไอ้กระบอดอะพี่
ยัง
เออฝึกกันใน
เดี๋ยวเดี๋ยวทนายยิงหัวฮัลโหล
เออ
เฮ้ยใจเย็นเนาะ ไอ้เหี้ยทำไมกูเล่น ทำไมกูเล่นคิดระยะไกลกับเขาไม่ไอ้ระยะใกล้กับเขาไม่ชนะวะ กูไม่เข้าใจวะ โอ้พี่ผมกำลังสแนปเลย
ฮะ ใช่
ไปเยอะมันฟูกูบอกอยู่
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
กูกำลัง
<laughs> เป็น
กูกำลัง กูกำลังนั่งแทะไม่แตงโมเลยเนี่ย
ใกล้ใกล้จะยังใกล้จะยัง
สองสามนาทีสามนาที
สองนาที
เดี๋ยวพี่เข้าไปเล่น
สองนาทีครึ่ง โอ้ ยังเอาเลยว่ะ
เอาไอ้เหี้ยปืนยืดโอ้โหยัดแม่ มาแล้ว
ก็น่าจะรู้ตั้งแต่ตอนคุยกับไอคิวแล้วไหมฮะแชมป์
อุ้ย
เสียงพี่ไม่ใช่เสียงที่เป็นรุ่นน้องไอเดียวอยู่แล้วไง ก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยโดโซเข้ามาอย่างนี้ต้องเอาจริงหน่อยละมั้ง
ว่างนะว่าว่ากันนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปพี่ประมาณสามทุ่มแหละ
พี่มาร์คขอหนักๆพี่มาร์คเน้น
โอ้โหตะไน
หนักเทียบว่าปืนที่มา
เอ้ย อะไรดันหัวโหล
นี่ไงตะไนตะไน
อะไรดันหัวฮัลโหลไอเจน
เดี๋ยวผมเข้าไปแป๊บนึง
ว้าวนี่หยิบมาพี่ แล้วเสร็จแล้ว
อะไรอะไรอะไร ตกใจหมด เฮ้ย
ถ้าผมเลยไม่โดน
โดโซมาอย่างนี้ต้องเอาต้องเอาจริงหน่อยแล้ว ไหนวะปืนกูอะ
โอ้ยเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ววะ
มาเอา
โอ้โหไอคิวเคเคทู เคทูมันเอาเคทูมายิงกูอะ
ไอคิวแม่งบางครั้งแม่งเล่นเคทูแม่งยิงหัวโหดอีกนะไอ้เหี้ยเนี่ย เล่นปืนอื่นสูงไม่โหด โอ้ยเหี้ยนะ ตัดสะบัด ไปไป
เป็นโปรเป็นโปร
ไป
ใครเล่นพีเก้าสิบวะไอคิวแน่เลย
เฮ้ย เปลี่ยนปืนไอ้เหี้ยนี่ว่ะ
ผมผมผม
เอาละ
อุ้ย ไอ้เหี้ยคิวเอาเคทูมายิงกูกูเจื้อมา
เหี้ยนี่เดี๋ยวก็เตี้ยเลย โอ้โห
อ๋อเป็นไง
ไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ยกำลังสะบัดเลย
ผม ผมผมไปแล้ว
โอเคโอเค
โอเคโอเค